สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนเลยจ้าพี่น้องจ้ามาพบมาเจอกับรถอีกแล้วมื้อนี้ก็จะชวนพ่อแม่พี่น้องมาเข้าป่าเก็บเห็ดอีกเช่นเคยจ้าแต่ว่าจักสิได้เห็ดหรือบ่ดอกจ้าพี่น้องมื้อนี้ป่าส่งแห้งแห้งจ้าพี่น้องตามไปเบิ่งนำกันเด้อจ้าว่าจะได้เห็ดบ่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศป่าติละจ้าพี่น้องจ้ามันคือสมาแห้งแท้บุนี่โอ้ยเจอเห็ดดอกแรกแล้วพี่น้องจ้ามาเด้อขวัญเอ้ยนึกแต่ว่าสิบ่พ้อก็พ้ออยู่เด้อจ้าพี่น้องจ้าอากาศแบบว่าแห้งมากเลยจ้าป่ามื้อนี้แห้งย่างนี่ดังกอบกอบกอบเลยพี่น้องจ้าเบิ่งเห็ดก็แห้งแห้งพู้นน่ะพี่น้องจ้าเห็ดกะดอกขี้ลายจ้าดอกบ่งามปานใดเด้อพี่น้องเห็ดในมื้อนี้แห้งๆจ้าเบิ่งแหน่แห้งๆกระแด้งกระแด้งจั่งใดบุจ้าโอ้ยนี่ดอกหนึ่งพี่น้องสิได้บ่ล่ะพี่น้องมันคือขี้ลายแท้ละจ้าเห็ดก็ได้โอ้ยพี่น้องคะแม่งกินไปครึ่งหนึ่งจ้ะบ่สวยปานใดแม่งกินแม่งกินตัวจ้ะสองดอกใกล้กันจ้ะมื้อนี้ได้ดอกเห็ดดอกบ่สวยเลยจ้ะพี่น้องป่าแห้งหลายนะคะพบเจอกับรถได้ใหม่ได้ในคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องจ้าจังเบิ่งว่ารถจะได้เห็ดเพิ่มพ่อสิได้ไปเฮ็ดเห็ดสามรสบ่พี่น้องคลิปนี้ขอบคุณสุผู้สุคนที่ติดตามรับฟังและกับรับชมจ้าเจอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า